ลายเซ็นของหลวงพ่อพระครูวิบูลย์ธรรมานุกิจนะเจ้าคณะตำบลบางพลีเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ใน แล้วต่อมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์ธรรมานุกิจนั้นได้เลื่อนสมณศักดิ์นะเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระโสภณวัฒนากรเจ้าคณะตำบลบางพลีเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวง ต่อไปก็จะเป็นลายเซ็นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระโสภณวัฒนากร แต่โฉนดนั้นจะพิมพ์เป็นรูปแบบนะสปอตยูวี ใช้เป็นตัวสีทองตัวหนังสือสีทองแล้วก็รูปหลวงพ่อโตนั้น จะพิมพ์เป็นระบบสปอตยูวีองค์หลวงพ่อโตจะเด้งออกมาจากพื้นของใบโฉนดนะฉะนั้น โฉนด มหาเศรษฐีเพิ่มบารมีบุญอยู่ด้านโน้นนะตารางวาละหนึ่งบาท ซื้อที่ดินถวายวัดแล้วไม่ต้องไปเช่าบ้านเขาอยู่ไม่ต้องไปเช่าอู่เขานอนไม่ต้องไป
อันนี้อร่อยที่แกะเนื้อ
ตัวใหญ่จัง
เช่าหมอนก็หนุนมีที่ทำกินเป็นของตัวเองตารางวาละหนึ่งบาทขายถูกมากแม่ฮวงจุ้ยดี
ถ่ายพี่ก็ไปดิ
ซินแสจีนมาทำนายไว้ว่าฮวงจุ้ยดีมากรถผ่านเรือผ่านเครื่องบินก็ผ่าน
เราตรงนี้ก็ได้เดินไปทำไม
ที่ดินไม่ตาบอดจะมีทางเข้าทางออกทางผ่าน จากที่ดินด้านโน้นโอ้ยเอา อาจารย์ปานียกมือหน่อยเด้ออาจารย์ปานียกมือหน่อยเด้อโน่นโน่นโน่นโอ้ยยกต่ำจังเลย ที่ดินตารางวาละหนึ่งบาทไปถวายที่ดินด้านโน้นเด้อ